ขอบคุณดาวหนึ่งนะครับสำหรับเสียงอาจัดไปอ่าไม่อยู่ไม่อยู่ไม่รู้มันจะออกมายังไงแบบกัดปากต้องกัดปาก
Helicopter, helicopter.
อะไรอ่ะมันคืออะไร เจ็บเจ็บอะไรไม่ต้องเจ็บเจ็บทำไมเอาเสียงที่มันเป็นเสียงนาฬิกามดโตมัดเตะคืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกรอบได้ไหมได้ยินไม่ชัดเลยหยุดหยุดหยุดตัดด่วนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาแล้วตื่นมาแปลเอาไว้เขาไม่มาหรอกเขาจะมาได้ยังไงเขาไม่มาหรอกตื่นมาแปลเขาไม่มาหรอกโถ
<laughs> Yeah, boy.
ใช่แล้วจะคำเสียงอ้าอีกรอบไหมเมื่อกี้แบบไม่ไม่ไม่อัพราคาเป็นห้าร้อย อัพราคาเป็นห้าร้อยไม่มีการต่อรอง
Five minutes later.
อีกสี่นาทีไม่อยู่ไปแล้วนะทุกคนไม่อยู่แต่ไม่อยู่อัพราคาเป็นห้าร้อยอัพราคาเป็นห้าร้อยไม่มีการต่อรองหน้านี้หน้าสัญญา จะต้องกัดปากด้วยใช่ไหมไม่ได้ไม่เอาแล้ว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 
放送。本当に久しぶり。さんかげつ。よし、やっていこう。家探そうか。ど、どっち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 逆どっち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 え、逆あ、あー。